เป็นอย่างนี้เองเนี่ยมันจะ ไม่มีความทุกข์ได้เพราะมันอย่างนี้เองจิตใจมันก็ ไม่เดือดร้อนไม่เป็นทุกข์ มันต้องเห็นถึงขนาดที่ อย่างนั้นจึงจะได้เช่นว่าเห็นความเป็นอย่างนี้เองของความเจ็บไข้ มันต้องถึงขนาดที่ไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะความเจ็บไข้ นั่นเขาจึงบังคับความรู้สึก ทุกขเวทนาในความเจ็บไข้ ได้เพราะเห็นความเป็นอย่างนี้เอง นั่นคำสรุปท้ายสูงสุดเป็นอย่างนี้เอง สูงสุดสูงสุดที่สุด ขอเห็นความเป็นอย่างนี้เองเนี่ยของทุกสิ่งตั้งแต่ขี้ฝุ่นเม็ดหนึ่งมันก็มีความเป็นอย่างนั้นเอง แล้วขึ้นมาเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นต้นไม้เป็นภูเขาเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไร ก็มันเป็นอย่างนั้นเอง ทุกๆอนูของมันและรวมทั้งหมดด้วยก็เป็นอย่างนั้นเอง ทั้งสากลจักรวาลมันก็เป็นอย่างนั้นเอง นั้นถ้ามันก็จะไม่รู้สึกแปลก ถ้าหากว่าพระอาทิตย์มันจะโผล่มา7ดวงพร้อมๆกันมันก็โอ้อย่างนี้เอง มันก็ไม่เดือดร้อนอะไร ไม่มีอะไรเป็นของแปลก สำหรับผู้ที่ถึงซึ่งตถา คือเห็นความเป็นอย่างนั้นเอง ผู้ใดถึงตถาผู้นั้นเรียกว่าตถาคต ในกรณีอย่างนี้ความหมายของคำว่าตถาคตนั้นหมายถึงพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าเป็นจอมตถาคต ถึงซึ่งตถาคือเห็นตถา พระอรหันต์ทุกองค์เห็นตถา เป็นตถาคต จึงมีคำกล่าวถึง พระอรหันต์ว่าตถาคตตายแล้วเกิดมีอีกตถาคตตายแล้วไม่เกิดมีอีก นี่หมายถึงพระอรหันต์ทั่วไป เป็นปัญหาในวงมิจฉาทิฏฐิว่าพระอรหันต์ตายแล้วจะเกิดอีกหรือไม่แต่เขาใช้คำว่าตถาคต คือผู้ถึงซึ่งตถา มนุษย์นี่มันจะไปสูงสุดอยู่ที่มีปัญญาเห็นตถา เมื่อถึงสูงสุดแห่งความเป็นมนุษย์แล้วตายแล้วมันจะเกิดอีกหรือไม่นั่นมันเป็นปัญหาอยู่ทิ้งไว้ ให้คน อยากจะยึดถือมันคิด ของมันเอง แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามีแต่กระแสแห่งตถากระแสแห่ง อิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาท มีเหตุปัจจัยมันก็ปรุงต่อไปไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันก็สิ้นสุดลง ท่านอย่าไปมัวพูดว่าเกิดอีกหรือไม่เกิดอีก ให้มันผิดให้มันโง่ คนที่เห็นตถาแล้วจะไม่มีความหมายคำว่า เกิดอีกหรือไม่เกิดอีกไม่มีความหมายของคำว่าเกิดว่าตายไม่มีความหมายของคำว่าบุญว่าบาปดีชั่วหญิงชายมันไม่มี เพราะมันเห็นไอ้ตถาคือความเป็นอย่างนี้เอง เนี่ยถึงที่สุดของปัญญาก็คือเห็นตถา หลังจากเห็นอนิจจังก็เห็นทุกขังหลังจากเห็นทุกขังก็เห็นอนัตตา หลังจากเห็นอนัตตาก็เห็นสุญญตาหลังจากสุญญตาก็เห็นตถาหรือตถตา มีปัญญาสูงสุด นี่คือการทำภาวนา ไม่ใช่เรื่องบ้าบ้าบอบอมานั่งหลับตาโง่โง่ของชาวอินเดีย ไอ้นั่งหลับตาเนี่ยมันทำให้เห็นตถา คือเห็นอะไรต่างๆอย่างที่ว่ามา ที่นี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องหลับตาโง่โง่ของชาวอินเดียอย่างฝรั่งคนนั้นมัน ว่าเพราะมันว่าด้วยความโง่ของมันเอง การเห็น คือว่าการทำภาวนาจนมีศรัทธาจนมีสมาธิจนมีปัญญานะ ถ้าทำภาวนาถูกต้องแล้วจะมี ศรัทธา แล้วมีสมาธิแล้วก็มีปัญญา แสดงออกมาเป็นความไม่มีทุกข์ ดับทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ มีนิพพานได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เหมือนกับลูกเด็กๆว่าสุขใจเพราะมีนิพพานอยู่คู่กับฉัน เพราะมันมีศรัทธามีสมาธิมีปัญญา นั่นการทำภาวนาก็คือการทำให้ประสบให้ความสุข ที่แท้จริงในทิฏฐธรรมในปัจจุบันนี้ เป็นทำให้เป็นการก้าวก้าวก้าวเดินไปตามทางของพระนิพพาน แล้วก็ถึงซึ่งพระนิพพานในที่สุด การที่เห็นหรือพูดว่าการทำภาวนาเป็นเรื่องบ้าบ้าบอบอแล้วมันจะเป็นอย่างไร ไอ้คนพูดนั้นมันบ้าบ้าบ้าบอบอเอง หรือมันเกินกว่าที่จะบ้าบ้าบอบอเธอเองมันจึงพูดว่า ไอ้ทำภาวนานี่มันไม่มีประโยชน์อะไร นี่เป็นเรื่องคือพระคนสมัย มันจึงมองข้ามไป ว่าไม่ใช่สิ่งที่ควรทำมันจะเอามาพูดรื้อขึ้นมาพูดเพื่อจะบอกให้เห็นว่านี่คือสิ่งสำคัญ ที่กำลังพากันมองข้าม เป็นสิ่งที่สาม นี่คือสิ่งสำคัญ ที่กำลังพากันมองข้ามเป็นสิ่งที่สาม สิ่งแรกคือความที่มนุษย์นี่ร้ายความเป็นมนุษย์ ก็ไม่มองให้ดี สิ่งที่สองคือโลกพระศรีอานอยู่แค่ปลายจมูก เรื่องที่สามก็คือ การทำภาวนา เป็นสิ่งที่คนสมัยปัจจุบันมองข้าม อย่างก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ขอร้องท่านทั้งหลายจงเอาไปดูในฐานะที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุด ถ้าใช้ความเป็นมนุษย์มีประโยชน์สูงสุดแล้วก็จงทำภาวนาเถิด ทำภาวนาโดยนัยยะดังที่กล่าวมา มาเห็นว่าการบรรยายนี้สมควรแก่เวลา จึงขอยุติ การบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ เป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าจะได้สวดบท คณะสาธยาย ในพระธรรม ที่ให้เกิดกำลังใจ ในการทำภาวนาเป็นต้นสืบต่อไป